สวัสดีครับชาว Gen Z สายกินทั่วโลก ยินดีต้อนรับสู่ช่อง World Food Gen Z ที่นี่เราจะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์รสชาติที่ซ่อนเร้นในทุกมุมโลก วันนี้ผมมีเรื่องราวสุดพิเศษที่จะพาคุณดำดิ่งไปกับเมนูอาหารปริศนา ที่กำลังเป็นกระแสในหมู่ Gen Z อย่างพวกเรา ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ไม่เคยรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของมันมาก่อน เมนูที่กำลังสร้างความสงสัยว่าทำไมมันถึงได้อร่อยล้ำขนาดนั้น นั่นก็คือหมูย่างใบชะพลูจากเวียดนามครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเมนูหน้าตาธรรมดาจานนี้ ถึงครองใจนักชิมรุ่นใหม่ทั่วโลกได้อยู่หมัด ทำไมใครๆก็พูดถึง มันมีอะไรซ่อนอยู่ในใบชะพลูสีเขียวเข้ม กับหมูย่างหอมๆพวกนั้นกันแน่ วันนี้เราจะมาไขปริศนาเหล่านี้ไปพร้อมๆกันครับ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะการเดินทางตามล่าหารสชาติลึกลับกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เรื่องราวของหมูย่างใบชะพลูหรือเนมลุยของชาวเวียดนาม เริ่มต้นจากวัตถุดิบสำคัญอย่างใบชะพลู ครับ หลายคนอาจจะคิดว่ามันก็แค่ใบไม้ธรรมดาธรรมดา แต่เชื่อไหมครับ ว่าใบชะพลูเนี่ยแหละ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้เมนูนี้มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร กลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ของใบชะพลู เมื่อถูกความร้อนจากการย่าง มันจะปลดปล่อยกลิ่นหอมเฉพาะตัวออกมา ผสานกับความมันของหมูและเครื่องเทศต่างๆทำให้เกิดเป็นมิติของรสชาติที่ซับซ้อนและน่าค้นหา ชวนให้เราสงสัยว่าทำไมรสชาติของมันถึงได้กลมกล่อมลงตัวขนาดนี้ และนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของปริศนาแห่งรสชาติที่เราจะมาตามหาคำตอบกันในวันนี้ และส่วนประกอบลับที่ทำให้หมูย่างใบชะพลูอร่อยล้ำเกินหน้าเกินตาเมนูอื่นไปมากโข มันคืออะไรกันนะ นอกจากใบชะพลูแล้ว หัวใจสำคัญก็คือการปรุงรสหมูครับ หมูบด